ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้คุณนกก็ต้องขออนุญาต ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องช้างอีกเช่นเดิม อีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่า คุณนกทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องช้างนี่ทุกท่านก็ให้ความสนใจแล้วก็ติดตามคุณนกมากมายเลยนะคะ ก็เข้ามากด ไลค์กดแชร์มากมายเลยนะคะ คุณนกก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ วันนี้คุณนกก็ขออนุญาตนะคะ ขอย้ำนะคะ ขออนุญาตนะคะ พูดเกี่ยวกับ เรื่องช้างอีกนะคะ นั่นก็คือ ช้างที่ชื่อว่า ช้างการะมัง หรือเรียกอีกอย่างคือช้างน้ำฝนเองนั่นเองนะคะ ช้างกะละมังนี้นะคะ คุณนกคิดว่าทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามช่องของช้างนะคะ ก็คงจะรู้จักเนาะรู้จักน้องกะละมังเนาะว่าเขามีความน่ารักขนาดไหนนะคะ เขาจะเต้นเขาก็ มี เป็นช้างที่มีเอกลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งนะคะ คือ เขาจะ เป็นช้างที่ว่า จะไม่ทิ้งกะละมังนะคะ คือจะเต้นหรือจะทำอะไรนี่นะคะเขาจะมีช้างเขาจะมีกะละมังเนี่ย ติดสอยห้อยตามตลอดนะคะ จุดเด่นของเขานั่นก็คือสร้างความฮือฮาแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับแม่แม่เฟซบุ๊กแม่แม่ FC นะคะ นั่นก็คือ เขาเป็นช้างที่ติดกะละมังมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วก็มีชื่อว่าน้องน้ำฝนนะคะ แต่ว่า ทุกท่านนะคะ ที่รู้จักก็จะเรียกเขาว่าช้างกะละมัง เพราะว่า สัญลักษณ์ของเขานั่นก็คือ ไม่ว่าจะเต้นไม่ว่าจะทำอะไรสัญลักษณ์ของเขาจะต้องมีกะละมังเป็นสัญลักษณ์ของเขาตลอดเลยนะคะ คุณนกก็ จะพาทุกท่านนะคะนำพาทุกท่านนะคะ ไป ดูน้องกะละมังกันเลยค่ะไปรู้จักน้องกะละมังกันให้มากขึ้นนะคะ ติดตามคุณนกเลยค่ะ เราไปติดตามกันเลยค่ะ น้อง ช้างกะละมังค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอน้องกะละมังนะคะ ช้างกะละมังกำลังเต้นอยู่นะคะ ทุกท่านเห็นเลยใช่ไหมคะว่าที่งวงของเขานะคะเขาจะจับกะละมังของเขาตลอดเลยนะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของเขานะคะ <laughs> เต้นสนุกขนาดไหนนะคะเขาก็จะไม่ยอมทิ้งกะละมังของเขานะคะ <laughs> มีควานอยู่ข้างๆนะคะ ควานผู้ควบคุมนะคะ โอ้โห น้องช้างกะละมังหรือ เรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือน้องน้ำฝนนั่นเองนะคะ ตอนนี้กำลังเต้นสุดเหวี่ยงเลยค่ะ โอ้โห ไม่ยอมทิ้งกะละมังค่ะ เดี๋ยวคุณนกจะให้ทุกท่านนะคะ รับชมดูเขาเต้นนะคะ ให้เต็มอิ่มกันเลยค่ะโอ้โห น้องกระมัง โอ้ยกแข้งยกขาด้วยนะคะ โอ้โห ยกขา ซ้ายเสร็จก็ยกขาขวานะคะเต้น จุดเด่นนั่นก็คือ ต่อให้เต้นสนุกขนาดไหนก็จะไม่ลืมกระมังนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยลูก <laughs> ดูกันอิ่มแล้วใช่ไหมคะคุณแม่เฟซบุ๊กนะคะ โอ้โหไม่ยอมทิ้งกระมังนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะพาไปดูคลิปที่ค่ะหลังจากจบคลิปนะคะ คลิป การเต้นของน้องกระมังนะคะ ตอนนี้เรามาชมกันเลยค่ะว่าควานนะคะ พ่อควานจะพาน้องกระมังไปที่ไหนนะคะ เรามาติดตาม ไปกับคุณนกเลยค่ะ ดูสิ ว่าพ่อควานจะพาน้องกระมังไปที่ไหน เขาจะไม่ทิ้งกระมังของเขาเลยนะคะนี่คือจุดเด่นของเขานะคะ เรามาดูความน่ารักของเขาเลยค่ะ <laughs> โอ้ หนูไม่ยอมทิ้งกระมังเลยลูกโอ้น้องกระมังจริงๆเลยสุดยอดวันนี้แต่งตัวสวยเลยค่ะ ดูสิคะว่า พ่อควานจะพาไปไหนโอ้โห เขา น่ารักมาก คนละสตรีเลยนะน้องกระมัง น่ารักมากค่ะ มาติดตามกับคุณนกเลยค่ะ ว่าพ่อควานจะพาน้องกระมังไปที่ไหนนะคะ <laughs> โอ้ยฟัง พ่อควานโอ้ยน่ารักลูก อยากเดินแล้วพ่อควานบอกว่าอยากเดินแล้ว <laughs> ต้องใช้ความอดทนหน่อยนะลูก อ๋อ เป็นวันเกิด อ๋อจะพาน้องกระมังมาร่วมทำบุญวันเกิด อ๋อ มาเป็นสะพานบุญให้กับคุณแม่นะคะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะว่าคุณแม่ท่านไหนนะคะที่เกิดวันนี้นะคะ ติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็พ่อควานก็พาน้องกระมังนะคะ มารอนะคะ มารอใส่บาตรนะคะทำบุญนะคะเอาตอนนี้คุณแม่มาเลยนะคะอ๋อคุณแม่ท่านนี้นะคะ เป็นวันเกิดของคุณแม่ท่านนี้นะคะก็เลยนำน้องกระมังนะคะ มาร่วมทำบุญด้วยนะคะเป็นสะพานบุญให้กับคุณแม่นะคะ โอ้ยน่ารัก เป็นการฝึกช้างที่ดีนะคะ ให้มาร่วมทำบุญกับคุณแม่ ตอนนี้ก็กำลังรออยู่นะคะโอ้โหไม่ยอมทิ้งกระมังจริงๆนี่คือจุดเด่นของเขานะคะ และเขาก็เป็นช้างที่ไขว้ขวานะคะทำคานคุณนกพูดผิดขอโทษค่ะ เขาจะ ยกขา <laughs> โอ้ไขว้ ขานะคะแล้วก็คำนับนะคะ แต่ก็ไม่ยอมทิ้งกระมังนะคะโอ้สุดยอดเลยลูกน่ารักมากเลย ตอนนี้ก็รอเนาะ รอพระท่านมาบิณฑบาตนะคะ ก็ต้องใช้ความอดทนนะลูกฝึกความอดทนนะคะ ก็ต้องรอพระมาแล้วนะคะ ค่ะ พระท่านก็มาแล้วนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็เตรียมแล้วนะคะที่จะทำบุญใส่บาตรนะคะ น้อง กระมังก็ยืนสงบนะคะก็เป็นช้างที่เชื่อฟังนะคะ เป็นช้างที่แสนรู้แล้วนะคะแล้วก็น่ารักนะคะอีกเชือกหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้โอ้โห พ่อควานก็สั่งนะคะ ไขว้ขานะคะคำนับนะคะโอ้น่ารักลูก สุดยอดเลย <laughs> แม่ๆนะคะก็เห็นแล้วใช่ไหมคะ ทุกท่านนะคะที่ติดตามคุณนกนะคะ ก็เห็นแล้วนะคะโอ้ตอนนี้ควานก็ให้ โอเค สาธุสาธุ โอ้เห็นแล้วก็เป็นปลื้มเนาะ น้องก็น่ารักนะคะ โอเค <laughs> น่ารักลูก ความน่ารักของช้างแต่ละเชือกนะคะจะไม่เหมือนกันนะคะ ช้างของแต่ละเชือกนะคะ ก็ น่ารักแตกต่างกันนะคะ อย่างน้องกะละมังนี่เขาก็น่ารักไปอีกแบบนะคะมันแตกต่างกันนะคะ แล้วแต่ พ่อควานที่ฝึกนะคะ ก็โอเค ตอนนี้สั่งนะคะสั่งให้ โอเค สั่งให้หมอบนะคะ โอ้น่ารักค่ะ ก็เป็นช้างอีกเชือกหนึ่งนะคะที่มีความน่ารักนะคะแล้วก็ เชื่อฟังควานนะคะ แต่ก็ไม่ยอมทิ้งกระมังเขาห่วงกระมังมากๆนะสังเกตนะคะว่า เขาจะจับกระมังของเขาตลอดนะคะ โอ้โหลูก <laughs> ค่ะคุณนกก็นำพาทุกท่านนะคะมาชมคลิปของ น้อง กระมังหรือ ชื่อเรียกอีกอย่างนะคะก็คือน้องน้ำฝนนะคะ ก็เป็นช้างอีกเชือกหนึ่งที่น่ารักนะคะ ก็ทุกท่านก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่า ได้ชมคลิปการเต้นของน้องกระมังเนาะคือเต้นไปเนี่ยเต้นสุดฤทธิ์สุดเหวี่ยงเลยนะคะแต่เขาก็ไม่ยอมทิ้งกระมังของเขานะคะแล้วก็ คลิปต่อมาก็เป็นคลิป การทำบุญนะคะเป็นสะพานบุญให้กับคุณแม่ คุณแม่ก็ไม่ทราบชื่ออะไรนะคะ เพราะ ติดตาม ดูตามคลิปเขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะก็เพียงแต่ว่า นำน้องกระมังนะคะมาร่วมทำบุญเป็นสะพานบุญให้กับคุณแม่นะคะก็เห็นแล้วนะคะ ถึงความน่ารักของน้องนะคะน้องก็เป็นช้างที่เชื่อฟังคำสั่งนะคะก็สงบนิ่งนะคะก็ เนาะน่ารักเนาะแต่ จุดที่น่ารักที่สุดก็คือ ระหว่างการที่ ทำบุญใส่บาตรใช่ไหมคะน้องเขาก็จะใช้งวงเขี่ยกะละมังของเขามาแอบไว้ด้านหลังนะคะเพราะเขาหวงกะละมังของเขามากๆเลยนะเขากลัวพระสงฆ์จะนำกะละมังของเขาไปด้วยเขาเป็นช้างที่ ติดกะละมังมากๆเลยนะคะไปที่ไหนก็ช่างนะคะไม่ว่าจะเต้นไม่ว่าการทำบุญนะคะเขาจะต้องมีกะละมังของเขาเป็นสัญลักษณ์นะคะก็เป็นความน่ารัก อีกแบบหนึ่งนะคะของช้างเชือกนี้นะคะ ก็เป็นจุดสร้างความฮือฮาสร้างความเป็นจุดสนใจ ให้กับแม่ๆนะคะให้กับทุกๆท่านนะคะ เฟซบุ๊กนะคะ FC นะคะหลายๆท่านก็ประทับใจนะคะตอนนี้ก็รู้จักแล้วเนาะว่าน้องกระมัง คุณนกก็นำพาให้มารู้จักกับช้างเชือกนี้นะคะ ชื่อ น้องกระมังนะคะก็ได้เห็นความน่ารักของน้องแล้วเนาะ น้องก็ เป็นความน่ารักอีกแบบนึงนะคะก็ขอย้ำนะคะว่าช้างแต่ละเชือกนะคะก็จะถูกเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกันเนาะควานแต่ละท่านก็จะ ฝึกฝนอบรมนะ ฝึกสอนฝึกอบรมแต่ละควานแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันเนาะ ฉะนั้นความน่ารักความอ่อนช้อย การเชื่อฟังมันก็จะแตกต่างกันออกไปแต่น้องกระมังก็โอเคค่ะก็เป็นช้างอีกเชือกหนึ่งนะคะในสายตาของคุณนกเป็นช้างที่น่ารักมากๆนะคะตอนนี้คุณนกก็ได้นำเสนอแล้วเนาะ ก็ต้อง คลิปนี้ก็เกี่ยวกับน้องกระมังเนาะ ทุกท่านก็เห็นแล้วนะว่าเขาเป็น ช้างเด็กเนาะ ก็คงจะอายุก็ประมาณสัก 4-5 ขวบเนาะ 4-5 ปีเนาะก็เป็นช้างเพศเมียเนาะ ก็ เป็น สิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของ ผู้ที่ได้ครอบครองช้างนะคะ คุณนกก็ขอแสดงความดีใจกับ ครอบครัวนะคะ ท่านที่เป็นเจ้าของ ช้างกระมังนะคะก็ได้ช้างกระมังไว้ในครอบครองเนาะก็ค้ำคูณเนาะค้ำคูณเป็นช้าง รู้คุณเป็นช้างค้ำคูณ เมื่อได้มาครอบครองก็เป็นช้างส่งเสริมบารมีนะคะให้ครอบครัวนั้นๆนะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะเจริญทั้งหน้าที่การงานการเงินนะคะ คุณนกคิดว่าช้างกะละมังนี่ก็จะนำพาให้ครอบครัวนะคะไปสู่สิ่งที่เจริญรุ่งเรืองสิ่งที่ดีๆนะคะก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้เป็นเจ้าของด้วยนะคะ ที่ได้ช้างกะละมังไว้ในครอบครองนะคะก็ทุกท่านก็เห็นเลยใช่ไหมคะว่าน้องเขาก็มีความน่ารักนะคะ <laughs> เต้นไปกะละมังก็ไม่ยอมห่าง ขนาดทำบุญนะคะก็ยังต้องใช้งวงนะคะเขี่ยกะละมังไว้ข้างๆตัวเองนะคะเพราะว่ากลัวกะละมังหายนั่นเองนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะคุณนกก็นำเสนอเกี่ยวกับช้างกะละมังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตาม คลิปของคุณนกจนจบคลิปนี้นะคะ ก็คุณนกก็ไม่มีอะไรที่จะ ตอบแทนนะคะสำหรับทุกท่านที่ติดตามคุณนกนะคะก็นอกจากจะกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะ ที่ติดตามคุณนกมาตลอดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณนกก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เราติดตามชมต่อไปนะคะว่าคลิปหน้าคุณนกจะ พูดถึงเกี่ยวกับช้างเชือกไหนต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันอีกนะคะคลิปหน้านะคะ